ไพ่ขึ้นมาค่ะนะคะนะไปแอบรักเขาอีกแล้วค่ะ ไพ่อะไปแอบรักคนมีเจ้าของค่ะไพ่ขึ้นมา รู้นะคะว่ามีเจ้าของ แต่หมอเยาก็ไปรักเขาค่ะ ไปรักคนมีเจ้าของไพ่ขึ้นมาก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีเจ้าของก็ยังไปแอบรักเขาค่ะไพ่ขึ้นมา นี่ก็รักเขาจังเลย รักรักเขาค่ะนะคะนะ แล้วเมื่อไหร่จะหายดีค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่กาลเวลา เรารู้อยู่แล้วว่าเราไปรักเขานะคะนะให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะไพ่ใบนี้ขึ้นมากว่าจะทำใจได้อย่างน้อยๆ6 เดือน 7 เดือนค่ะนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาไปแอบรักเขา รักคนมีเจ้าของ นะคะนะดูก็เหมือนเขารักเราแต่จริงๆแล้วนะคะเขาไม่ได้รักเราเลยค่ะ แต่เราไปแอบรักเขา ไปแอบรักเขาค่ะ เราก็คิด หลงตัวเองว่าเขารักเรา หลงตัวเองว่ารัก เขารักเราแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้รักเราค่ะนะก็เลยเป็นไพ่ความรักที่เจ็บปวดค่ะนะคะ เจ็บปวดมากเลยนะคะกว่าจะหายได้ กว่าจะทำใจได้ ในเรื่องของความรักเนี่ยกว่าจะทำใจได้ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้ขึ้นมาทำใจได้ค่ะ แล้วก็เจอคนใหม่ที่ดี เจอคนใหม่อาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติด หรือจะเป็นต่างชาติต่างภาษาแต่ดีค่ะนะคะ ดีเขาก็จะช่วยเหลือเราดี จากที่เราเคยเจ็บปวดเคยช้ำเขาก็มารักษาแผลใจให้ค่ะนะคะนะก็เลยหายเจ็บปวดค่ะ ก็เลยเป็นนะคะความรักขึ้นมา ก็เลยเป็นแค่อดีตไปซะแล้วค่ะนะคะ ถ้าลักษณะอย่างนี้นะนะคะ หนุ่มสาวคนไหนที่ผ่านมาเจอนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วนะคะ แต่ความรักมันห้ามไม่ได้ นะคะ ความรักห้ามไม่ได้เรารักเขา นะคะ รักเขาก็จริงเราก็แค่เพ้อเจ้อไปไม่นานเท่าไหร่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็ดีขึ้นนะดีขึ้นอะไรดีขึ้น เราก็จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาค่ะนะคนไหนที่เคยไปแอบรักเขานะก็ค่อยอดทนอดกลั้นเอาค่ะนะคะ สักวันหนึ่งเราก็จะหาย เราก็จะเจ็บ เราก็จะเจ็บไม่นานค่ะนะคะ เจ็บไม่นานก็คือ 5-6 เดือนก็ทำใจได้ เราก็เจอคนที่ดีค่ะนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ดี ฟ้าหลังฝนค่ะนะคะ จากที่เราเคยแอบรักแอบรักคนมีเจ้าของ สุดท้ายเราทำใจได้เราก็เจอสิ่งที่ดีๆค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ FC ทุกคนคนไหนที่นะคะแอบรักคนของเขาอยู่ เราก็รีบถอยออกมา รีบถอยออกมานะคะนะก็ขอให้รักตัวเองเยอะๆรักตัวเองมากๆนะคะ สักวันหนึ่งก็ต้องผ่านจุดนั้นออกมาได้ค่ะ แล้วเราก็จะเจอคนที่ดี แต่เขาไม่ใช่ เพราะเขาไม่ใช่คนโสดเท่านั้นเองค่ะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่าย แต่เป็นพ่อม่ายที่ดีค่ะ อาจจะเป็นทางไกลต่างชาติต่างภาษา ขอให้สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คนไหนที่แอบรักเขาอยู่ค่ะ ให้หายไวๆ